ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาสรุปผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันพอสังเขป หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลและเป็นการส่งท้ายการคุมทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปในฐานะผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอีกด้วย ในเกมนี้ทางนายใหญ่ชาวเยอรมันยังคงวางหมากมาระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิม ผู้รักษาประตูเป็นทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับสี่คนประกอบไปด้วยจาเรลคอนซาปะกหลังดาวรุ่งได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง จับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมของเราในตำแหน่งคู่ปะกหลังตัวกลาง ขนาบข้างด้วยทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนรองกัปตันทีมของเราที่ลงมาประจำการเป็นแบ็คขวา ส่วนแบ็คซ้ายก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางแอนดรูโรเบอร์สันดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์เหมือนเดิม แผงมิดฟิลด์สามคนก็ให้ทางวัตรุเอนโดทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยปัดกวาดอยู่ที่หน้าแผงแบ็คโฟร์โดยที่มีทางฮาวิเอนเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลและอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์คอยทำเกมอยู่ที่บริเวณกลางสนาม ด้านสามประสานแดนหน้าก็พักทางดาวินนูนเยสเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง เปิดทางให้กับทางโคดี้กักโปลงมายืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตรงกลาง ขณะที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาคอยขึ้นเกมอยู่ที่ทางกราบขวา และหลุยส์ดีอาสก็คอยปั่นป่วนอยู่ที่บริเวณริมเส้นทางฝั่งซ้าย เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ลิเวอร์พูลของเราก็กุมความได้เปรียบก่อนแบบมหาศาล เมื่อทางเนลสันเซเมโดไปย่ำใส่ทางข้อเท้าของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่บริเวณริมเส้นทางฝั่งขวา ตอนแรกคริสคาวานาผู้ตัดสินในเกมนี้ควักให้เป็นเพียงแค่ใบเหลืองกับเขาเท่านั้น ก่อนที่ทางทีมงาน วี เอ อาร์ จะมีการเรียกผู้ตัดสินให้กลับมาย้อนดูจังหวะนี้อีกครั้งที่ข้างสนาม จนมีการกลับคำตัดสินและให้เป็นใบแดงโดยตรงไล่เขาออกจากสนามไป อีกเพียงแค่ เก้า นาทีต่อมา ลิเวอร์พูลก็มาปลดล็อกประตูแรกที่ต้องการได้สำเร็จ จากจังหวะที่ทางคอนซาเติมขึ้นหน้ามา และฝากบอลออกไปทางด้านขวาให้กับเอนเลียตบรรจงเปิดบอลด้วยซ้ายเข้ามาในกรอบหกหลาไปที่จุดนัดพบให้กับทางแม็กอลิสเตอร์ ที่เติมขึ้นมาได้โขกแบบเน้นๆ ส่งบอลไปซุกอยู่ที่ก้นตะข่ายทำให้ทีมของเราออกนำไปก่อนแล้ว หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากนั้นอีกเพียงแค่หกนาทีสกอร์ก็เหมือนจะเริ่มไหลแล้วคราวนี้เป็นจังหวะที่ทีมของเราไม่ได้ลูกเตะมุมกักโปพยายามที่จะขึ้นโหม่งแต่บอลไปฉลับแนวรับของทีมเยือนกระดอนมาเข้าทางของทางซาร่าที่บริเวณเสาไกลพยายามจะยิงด้วยขวาบอลยังฉลับอีกรายานเอนนูรีพยายามที่จะเคลียร์ทิ้งแล้วแต่ถูกทางควันซาเข้ามาปั๊มบอลบนเส้นเข้าประตูไปสกอร์ขยับกลายมาเป็นสองประตูต่อศูนย์ ในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองฝ่ายทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะเหนือทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ไปได้อย่างสวยงาม สอง ประตูต่อศูนย์ คว้าอันดับที่สามของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครอง ทีนี้เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเกมการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างเมื่อมันได้เกิดภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งยวดหลังทางแฟนบอลของลิเวอร์พูลหลายพันคนเกือบจะเป็นหมื่นมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าโรงแรมไททานิกซึ่งเป็นเส้นทางที่ทางรถบัสของสโมสรจะต้องขับผ่านเพื่อมุ่งหน้าไปที่สนามแอนฟิลด์ของเราสำหรับเกมการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วสิ่งที่มันน่าประทับใจก็คือแฟนบอลมากมายไม่ได้รวมตัวอยู่เป็นกระจุกแต่พวกเขาเรียงรายทอดตัวเป็นแนวยาวไปตลอดเส้นทางทำให้มันเมื่อมองลงมาจากภาพในมุมบนแล้วก็จะเห็นได้ว่าเป็นสีแดงพรึบยาวเป็นตลอดแนวถนน นั่นก็เพื่อเป็นการรอต้อนรับหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราสำหรับการเดินทางมาคุมทีมเป็นเกมนัดสุดท้ายของเขา เรียกได้ว่ามันได้กลายมาเป็นภาพทะเลสีแดงที่เกิดจากการรวมตัวกันของแฟนบอลของทีมเราก็คงจะไม่ผิดนะและคนมากมายในจำนวนนั้นก็มีการสวมใส่ชุดแข่งใหม่ของสโมสรสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปอีกด้วย ทั้งนี้สำหรับการมารอส่งคล็อปในครั้งนี้ในมือของพวกเขาก็มีการถือธงและแบนเนอร์ต่างๆเพื่อร่วมให้กำลังใจกับผู้จัดการทีมของเราเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย ครั้นเมื่อรถบัสของเราขับผ่านตลอดแนวถนนแฟนบอลก็มีการตะโกนโห่ร้องและร้องเพลงรวมไปถึงการเรียกชื่อของคล็อปจนกึกก้องกลายมาเป็นภาพที่น่าประทับใจซึ่งเราไม่สามารถจะหาจากที่ไหนได้อีกแล้ว ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของตัวเขาเองหลังเกมดังกล่าวข้างต้นกันบ้าง เมื่อนักข่าวก็ตั้งคำถามใส่เขาเลยว่าเจ้าตัวมีแผนการจะทำอะไรต่อไปในวันรุ่งขึ้นเมื่อจะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลต่อไปอีกแล้วซึ่งคล็อปเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะเขายังไม่ได้มีการวางแผนใดๆเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเนื่องจากเขาต้องการจะทำวันสุดท้ายของสโมสรให้ดีที่สุดให้มันอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปและจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเขาไปตลอดอีกด้วย ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมยังไม่ได้คิดถึงมันเลยคล็อปกล่าว บางทีผมอาจจะเก็บข้าวของหรืออะไรแบบนั้นนะแต่ผมเองก็ยังไม่ได้วางแผนการเอาไว้เหมือนกัน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายที่ผมจะต้องไปทำผมต้องวางแผนการในส่วนของการใช้ชีวิตส่วนตัวของผมแต่จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรเอาไว้เลยด้วยซ้ำเพราะผมยังคงมีภาระหน้าที่ที่จำเป็นจะต้องทำที่นี่ บางทีอุลล่าภรรยาของผมอาจจะสามารถบอกกับเราได้ว่าเราจะไปที่ไหนกันดีแล้วผมก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะตามเธอไปทุกที่ด้วยความสุข แต่มันก็เหมือนอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าตัวของผมเองก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนกัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมรู้ชัดเจนเลยก็คือในคืนวันนี้ผมจะขอออกไปปาร์ตี้ร่วมกับทีมของผมร่วมกับสโมสรของเราร่วมกับคนของเรานั่นแหละคือสิ่งที่ผมรู้แบบแน่นอนเลย เมื่อฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับตัวของเขาอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูเรื่องราวในอนาคตกันบ้างหลังหลายคนก็เชื่อว่าหลังจากที่เขาวางมือจากการคุมทีมไปสักระยะได้หันไปใช้ชีวิตและเวลากับครอบครัวสักพักหนึ่งเจ้าตัวก็คงจะกลับมารับงานในวงการฟุตบอลอีกครั้งแต่เมื่อนำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นกับตัวของคล็อปเองเขาก็บอกเลยว่าตัวของเขาเองก็ยังไม่รู้อีกเช่นเดียวกันเพราะเขายังไม่ได้มองไปไกลถึงขนาดนั้น ผมเองก็ยังไม่รู้นะว่าทำไมผู้คนถึงไม่เชื่อว่าผมอาจจะไม่กลับมาเป็นผู้จัดการทีมอีกแล้วก็ได้คล็อป กล่าว แต่ผมเข้าใจได้เพราะมันก็เป็นเหมือนกับการเสพติดมันดูเหมือนว่าทุกคนที่อยู่ในวงการนี้จะกลับมาเสมอและทำงานไปจนกระทั่งพวกเขาอายุ เจ็ดสิบ ปีหรืออะไรแบบนั้น แต่ตัวของผมเองก็ย้ำมาเสมอว่าผมไม่มีความต้องการที่จะอยู่ยาวแบบนั้น มันมีคนที่ฉลาดกว่าผมและพวกเขาก็มีแนวทางการทำงานที่แตกต่างกันออกไปส่วนตัวของผมนั้นผมจำเป็นจะต้องทุ่มไปแบบสุดตัวผมต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลดังนั้นในตอนนี้มันถึงเวลาที่ผมจะต้องเริ่มพักผ่อนบ้าง จากนั้นเราจะได้เห็นกันแต่มันไม่ใช่ว่าในตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมพร้อมแล้วสำหรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาแน่นอนว่ามันมีโอกาสอยู่เสมอทว่าผมก็ไม่ได้มานั่งอยู่ที่นี่และคิดว่าปีหน้าผมจะไปรับงานนั้นงานนี้มันยังไปไม่ถึงจุดนั้น ทว่าสำหรับตอนนี้ผมต้องการให้มันเป็นช่วงเวลาของการบอกลา ในๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูมุมมองของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงตัวของเขากันบ้างดีกว่า หลังเมื่อวานนี้คล็อปก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเราต้องแยกคดีการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกจากความสุดยอดของกวาร์ดิโอลาและเมื่อถึงคราวที่นายใหญ่ชาวสเปนิชจะต้องพูดถึงทางคล็อปบ้างเขาก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยทีเดียว ผมจะคิดถึงเขาเป็นอย่างมากเลยนะกวาร์ดิโอลากล่าว เยอร์เก้นเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผมเขายกระดับตัวของผมขึ้นมาในฐานะผู้จัดการทีมเราให้ความเคารพซึ่งกันและกันผมก็แค่อยากจะขอขอบคุณเขาถึงคำพูดดีๆมากมายที่มีถึงตัวผม สโมสรแห่งนี้ให้อะไรกับผมเยอะแยะเลยนะผมไม่สามารถที่จะทำมันได้ด้วยตัวคนเดียวแล้วผมก็เป็นคนที่ถ่อมตัวมากเพียงพอที่จะเข้าใจเหตุผลนั้น แต่ก็อย่างที่บอกว่าคล็อปมีส่วนช่วยเหลือผมอย่างมากเขาเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมเลยมันมีหลายครั้งที่ผมเอาชนะเขาไม่ได้ซึ่งแตกต่างกับเวลาที่ผมไปเจอกับทีมอื่นๆการเผชิญหน้ากับเขามันยากมาก ผมอยากจะขอให้เขาโชคดีทุกอย่างเกมสุดท้ายนี้มันมีความพิเศษกับเขาเขาสมควรที่จะได้รับมันแล้วเขาสร้างลิเวอร์พูลขึ้นมากับมือนี่แหละคือความภาคภูมิใจของแฟนบอลลิเวอร์พูล พวกเขามีบุคลิกของตัวเองที่โดดเด่นและสิ่งเหล่านั้นมันจะคงอยู่กับพวกเขาตลอดไปเยอร์เก้นและลิเวอร์พูลจะอยู่คู่กันที่ไหนมีพวกเขาที่นั่นก็จะมีเยอร์เก้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ